วันนี้วันดีครับ
ป้ามาตก เอาจบก่อน
อ่ะ
ขอ ปล่อย
เออเออ
ต่อชีวิตต่อชะตาให้กับอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร
เออต่อชีวิตต่อชะตา จะกรรมนายเวรเอา
เทวดารักษาตัวเนาะ
เทวดาว่าไป
เปิดโชคเปิดลาภ
เปิดโชคมาลาภให้
รับขมาปล่อยทุกข์ไปโศก
ให้หมดทุกข์หมดโศก
หมดทุกข์หมดโศกให้สุขภาพแข็งแรง
แรง
อะไร
มีความสุขความเจริญ
อายุ
เออ
ร่ำรวยเงินทอง
มั่นขวัญยืน
อย่าเจ็บอย่าจน
ปล่อยปลากันนะ ปล่อยปลากันครับ ไป ครับอันนี้ปล่อยปลาดุกที่บึงตะเคงครับ บางระกำเป็น
หวยเจ้า บึง
บึงตะเคงครับ
หนึ่ง
พอบึงตะเคียงปกปักรักษาบอกที่ปล่อย
เป็นบึงน้ำที่กว้าง
นี่
นี่เนอให้อายุมัน
ปลา
ไปแล้วครับปล่อยปลา
10 ปล่อย10ตัว
ไป
มีเงิน10 ล้าน
ดีมาก จะพอบึงเคียงปกปักรักษา
ครับ
10 ล้านเอามาแจก
โน่น
ที่ปล่อยนี่อายุมันขันยืน
โน่น นกเป็ด
10 ล้าน
อยู่เป็น
แล้วเดี๋ยวไปกวดน้ำกันด้วยนะถึงบ้านแล้วว่าต้องกวดน้ำด้วยถ้าไม่กวดน้ำไม่ได้
ร้อยๆปี
ไปแล้วปลาไปแล้ว
หมอปลา